สบายดีสวัสดีจ้า คลิปนี้นกพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ เย็บเสื้อเดรส ปกเชิ้ต หน้าสาบมีระบายกันเนาะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็จะมีการเย็บหน้าสาบรูดหน้าสาบเนาะเพื่อนๆแล้วก็เย็บติดหน้าสาบเนาะเพื่อนๆเนาะแรกเนาะเพื่อนๆเสื้อเดรสของเราก็จะมีชิ้นหนาแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะมี ทรายเนาะเพื่อนๆ เป็น แบบนี้เนาะเราจะมาต่อทรายมันก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ทรายมันค่อนข้างโค้งเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราบ่ต่อทรายนี่เราก็จะไป เย็บหน้าสาบระบายบ่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ เราจะต่อส่วงทรายมันก่อน เนื่องจากว่าทรายมันค่อนข้างโค้งเนาะเพื่อนๆนกจะคอยยิบเนาะ ตัวนี้เราจะยิบไว้บ่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้เป็น ข้างซ้ายเนาะเพื่อนๆเราจะเบิ่งทางคอนี่เนาะ คอมันจะหันเข้ามา แล้วเราก็จะมาแทรกด้านขวาเนาะเพื่อนๆ แทรกด้านขวาเราจะหันคอเข้าประกบกันเนาะเพื่อนๆแบบนี้เนาะ ค่อยแทรกไปเทื่อละหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ นกจะทำเป็น 2-3 ขั้นตอนเนาะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมีขั้นตอนการเย็บระบายหน้าสาบเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ต่อใส่ลายหลังเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเบิ่ง วิธีหยิบแขนการเข่าแขนเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็คลิปสุดท้ายก็ตามด้วยปกเชิ้ตเนาะเพื่อนๆ ไปเย็บระบายกันเลยจ้า นี่เนาะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่เราต่อหน้าสาบมาแล้วเนาะเพื่อนๆนกก็จะมารูดระบายเนาะเพื่อนๆ ผ้าหน้าผ้าระบายของเราเนาะ ความยาวก็ประมาณเมตรครึ่งพุ่นแหละเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้เขาจะตัดมาเผื่อเนาะเพื่อนๆเนาะ ความกว้างประมาณ3 นิ้วครึ่งเนาะเพื่อนๆ วิธีม้วนริมของเราก็ ใส่ผ้านี่เนาะเพื่อนๆเนาะ ดันเข้าไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ดันเข้าไปตรงซ่องของเขานี่ เข้าไปให้ผ้ามันถึง เลยประมาณนี้เนาะเพื่อนๆให้บาดเข็มปักผ้าเนาะพอเราสอดเข้าไปแล้วเราก็ ใส่นิ้วชี้นี่เนาะเพื่อนๆเนาะวางกดมันลงเนาะ ให้มันลงตามร่องเนาะเพื่อนๆเนาะ คล้ายๆกับม้วนทรายเฮาอะไรเนาะเพื่อนๆ นี่เนาะ พอเฮาได้จับจังหวะมันได้แล้วเฮาก็เริ่ม ดึงเนาะเพื่อนๆเนาะดึงผ้าจักหน่อยเนาะใส่นิ้วโป้งกับนิ้วนางนี่ประกบกันแบบนี้แต่บ่ให้ติดกันเนาะเพื่อนๆ นี่ ประคองผ้าไว้ด้านในเนาะใส่นิ้วชี้นี่กดลงมาเนาะเพื่อนๆเนาะ แบบนี้เนาะ เพราะว่านิ้วชี้เราจะมากดผ้าให้มันลงในร่องนี่เนาะเพื่อนๆแต่อย่าให้เขาให้มันโกยโกยใหญ่เกินไปแบบนี้ก็บ่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ โกยเบาๆเนาะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเป็นช่างมือใหม่กะ ตำบิดก็ค่อยๆหยิบไปเนาะเพื่อนๆเนาะ พอได้เส้นหนึ่งแล้วเนาะเพื่อนๆนกจะมาเย็บอีกเส้นหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ สอดเข้าไปเลยเนาะเพื่อนๆถ้ามันติดได้เฮากะหมุนๆให้ได้มันฉีกออกแบบนี้เนาะเพื่อนๆนี่ ให้มันฉีกออกก่อนถ้าหากว่ามันติดเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็สอดเข้าไป ประมาณนี้จ้า หลังจากที่ได้ ม้วนเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆนกก็จะมาเย็บ รูดเนาะเพื่อนๆเนาะ การรูดนี่ก็มีอยู่ 2-3 วิธีเนาะเพื่อนๆ จะใส่จักโค้งรูดเอาก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่านกยังบ่ทันได้ลงเนาะ วิธีรูดด้วยจักโค้งเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีรูดด้วยตีนผีกันก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ตีนผีธรรมดาที่เราเย็บทั่วไปก็สามารถรูดได้เนาะเพื่อนๆ นกได้ลงไปก่อนหน้านี้แหละเนาะอยู่ในคลิปของการเย็บเสื้อแฟชั่นเนาะอันนี้ตีนผีรูดแบบเก่าเนาะเพื่อนๆเนาะตัวนี้ตีนผีรูดแบบใหม่เนาะ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านจักรเนาะ การปรับไส้ตีนพีรูดในนกก็ได้ บอกวิธีไปในคลิปของการเย็บเสื้อแฟชั่นเสื้อเดรสแหละเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆย้อนดูได้เนาะ การรูดนี่เฮาก็ขึ้นนำกันเฮาปรับได้เนาะเพื่อนๆเนาะปรับได้ที่ได้ห่างเฮาจะให้ ย่นเฮาก็ปรับได้ เบอร์4เบอร์5แบบนี้เนาะเพื่อนๆถ้าเฮาบ่อยากให้ย่นแห้งเฮาก็ปรับเบอร์2เบอร์3แบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วแต่งานเวลาเฮารูดแล้วเฮาก็ไปวางใส่งานเบิ่งเนาะเพื่อนๆตัวนี้นกจะปรับประมาณเบอร์3เนาะ เพราะว่านกปรับมาแล้วเนาะเพื่อนๆตัวนี้ อยู่นี่ก็สำคัญเนาะเพื่อนๆถ้าหากว่าเฮาหมุนเข้าหลายเกินไปมันก็เฮ็ดให้การรูดของเฮานี่ย่นเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเฮาหมุนตัวนี้เขาแหน่นเกินไปเนาะเพื่อนๆ นกจะหมุนออกเพราะว่ามันจะได้บ่ย่นเกินไปเนาะเพื่อนๆ ทางที่ดีเนาะเพื่อนๆตัดผ้าให้มันยาวๆไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้ามันเหลือเฮาก็ ตัดถิ่มได้เลยเนาะ นี่จ้ะ ระบายเสือเนาะเพื่อนๆสวยงามเนาะ เดี๋ยวนกจะมาเริ่มเย็บติดกับหน้าสาบก่อนเนาะเพื่อนๆแล้วจะคอยไปแทรกใส่หน้าสาบเนาะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เปลี่ยนตีนพีเป็นตีนพีธรรมดาเนาะแบบนี้ ระบายเสือจะติดเฉพาะข้างขวาเนาะเพื่อนๆเนาะ ข้างซ้ายนกจะเย็บหน้าสาบใส่ธรรมดาเนาะเพื่อนๆ ตามภาพที่นกได้ลงไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ติดใส่ ด้านนี้เนาะเพื่อนๆอันนี้เป็นข้อเสือเนาะ เวลาติดหนูก็จะเอาทางด้านนี้เนาะเพื่อนๆทางด้านตะเข็บมันนี่เนาะ ขวามลงไปใส่ตัวเสือเนาะเพื่อนๆเนาะ งานตัวนี้บ่มีหนาผาเนาะเพื่อนๆ วางติดใส่กับหนาสาบเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ติดให้มันพอดีกันเนาะแล้วเราก็วาง ผ้าตัวนี้นี่เนาะเพื่อนๆขึ้นมาด้านบน นกจะเน่าติดไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเรามาเข่าคอมันจะได้ง่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะวางขึ้นไปเสลียงเสลียงจักหน่อยเนาะ เย็บโค้งลงมาตามคอเสือเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ เย็บเนามาเลยเนาะเพื่อนๆตามหน้าสาบของเราเลยเนาะจนถึงทรายเลยเนาะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเย็บไปแล้วมันติดตีนผีเนาะเพื่อนๆเนาะนี่มันเป็นย่นๆแล้วมันติดตีนผีแบบนี้ นกแนะนำให้เพื่อนๆเอาเสาเข็มขึ้นเนาะ นี่ หมุนขึ้นสูงๆเพื่อว่าเวลาเราเย็บไปตีนผีมันจะได้บ่ติดผ้าเนาะเพื่อนๆ พอเราหมุนขึ้นสูงแล้วเราก็ นี่เราจะเย็บมาได้ยาวเนาะเพื่อนๆเนาะ วางตรงลงมาเลยเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆจนถึงทรายเลยเนาะ นี่จ้ะ พอมาถึงทรายเนาะเพื่อนๆนกจะดึงๆแน่เนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าหน้าสาบเฮาตัวที่เฮาบ่ได้ใส่ระบายเนาะเพื่อนๆมันก็จะยาวกว่าตัวที่ใส่ระบายเนาะเพื่อนๆเนาะ ดึงจักหน่อย ย่ำไว้เนาะ ส่วนที่เหลือเนาะเพื่อนๆเขาจะตัดถิ่มไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะก็จะได้ หน้าสาบ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปแสกหน้าสาบใส่ต่ออีกที่หนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ก่อนจะแสกเนาะเพื่อนๆนกจะเจียนส่วงทรายที่มันเกินออกมาบางหนึ่งนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ เจียนให้มันเท่ากับทรายเสือของเราเนาะ แล้วเราก็จะเจียนคอเลยเนาะเพื่อนๆ เจียนไปตามรูปคอของเราเลยเนาะเพื่อนๆ ก็จะได้เป็นระบายหน้าสาบแบบนี้เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ พอได้ระบายแล้วนกก็จะมาแสกหน้าสาบเนาะเพื่อนๆนี่ หน้าสาบตัวนี้กับความกว้างกับประมาณ ความกว้างประมาณ3 นิ้วเนาะเพื่อนๆแล้วก็เราจะตัด แหวกเข้ามาแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะนี่ แหวกเข้ามาเพื่อที่จะ ทบให้มันครึ่งกลางเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้ กับหน้าสาบเลยเนาะเพื่อนๆ ถ้าเบิ่งหน้าสาบของเราส่ำใดเราก็วางไว้เลยเนาะ หรือบอกก็วางเกินขึ้นไปแล้วเราจังคอยเย็บตำหลังก็ได้เนาะเพื่อนๆ จังคอยเจียนออกเนาะ จับหน้าสาบของเราประกบกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆ ต่อใส่กับหน้าสาบที่มีระบายเนาะเพื่อนๆ ไป เรื่อยๆเนาะ ข้างซ้ายข้างขวาก็ โค้งเหมือนกันเนาะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะไปล่มริมเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวมาต่ออีกข้างหนึ่งเนาะเพื่อนๆนี่เนาะเพื่อนๆ อีกข้างนกจะแทรกหน้าสาบลงข้างล่างเนาะเพื่อนๆเนาะ แทรกไว้จักน้อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆเสร็จแล้วนกก็จะเอา หน้าสาบนี่เนาะ สอดเข้าไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ฝั่งนี้จะบ่มีระบายเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นหน้าสาบซ้ายของเราเนาะ พับหน้าสาบเนาะเพื่อนๆวางให้เท่ากัน ระวังมันรุดมันลื่นกันเด้อเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเฮาจับบ่เท่ากันเฮาบ่ได้เย็บเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็รุดไปรุดมาบางทีเวลาเฮาแสกมันก็บ่ติดเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ เห็นเนาะจับประกบกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆง่ายๆเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้มันเกินมาหน่อยหนึ่งเนาะนกตัดทิ่ม นี่เราก็จะได้หน้าสาบทั้งสองข้างเลยเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวนกไปล่มริมแล้วเดี๋ยวเรามาต่อใส่สิ้นลังเนาะเพื่อนๆเนาะก็ถือว่าจบสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆเนาะพับเนาะเพื่อนๆนกจะพับล่มตะเข็บนี่เนาะเพื่อนๆมาทางหน้าสาบแบบนี้เนาะ พับริมเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆจะใส่ตีนพีริมก็ได้เนาะหรือว่าตีนพีธรรมดาก็ได้เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ เพื่อว่าให้หน้าสาบของเฮาดันมาด้านหน้าเนาะเพื่อนๆ เวลาเฮาพับเนาะเพื่อนๆเนาะเฮาก็ต้องใส่มือประคอง แล้วก็พยายามดันผ้าไปด้านหน้าเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวพับข้างที่มีระบายเนาะเพื่อนๆ ข้างที่มีระบายก็จะพับเหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ พับมาด้านหน้าสาบเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้ จับผ้าระบายดีๆเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อบ่ให้มันติดเนาะ ช่วงนี้เราจะทับยาวบ่ค่อยได้เนาะ อย่างที่นกบอกต้องเอาตีนผีนี่เนาะเพื่อนๆ ต้องเอาเสาเข็มเสาอันนี้นี่ขึ้นสูงๆ เพราะว่าเวลาเราทับมันจะได้บ่ติดผ้า พอได้หน้าสาบแล้วเราก็จะจับประกบกันเลยเนาะเพื่อนๆ นี่เนาะ เพราะว่างานตัวนี้เราจะ จุดกระดุมเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ จับประกบกันแบบนี้ เดี๋ยวไปต่อสิ้นหลังแล้วก็เข้าสิ้นหลังเลยเนาะเพื่อนๆ จับหน้าสาบให้มันเท่ากันเนาะเพื่อนๆ เจียนเป็นลูกคอแบบนี้เนาะ ทางซ้ายก็ตัดเนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้สิ้นหลังจะต่อกันเลยเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ จะเป็นรูปแผ่นหลังแบบนี้เลยเนาะ จะมีเฉพาะแต่ช่วงปลายช่วงซ้ายนี่เนาะเพื่อนๆเราจะ ต่อ แบบเดียวกับหน้าสาบเนาะเพื่อนๆ หลังจากที่เราต่อชิ้นหลังเราแล้วเนาะเพื่อนๆ นกก็จะมาต่อไหล่เนาะเพื่อนๆเนาะ ต่อไหล่นี้เราก็ต้องแสกแล้วก็ไปวัดใส่ปกเบิ่งก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าย่านว่าคอมันกว้างเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าหากว่าเราวัดเบิ่งคอแล้วแหละมันพอดีกับคอล่างเราก็ เอาไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ งานตัวนี้ก็ปกบ่มีเคมีเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวคลิปสุดท้ายเรามาดูวิธีเย็บปกบ่มีเคมีกันเนาะเพื่อนๆแล้วก็เข่าปกพับปกเนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ จับให้เบิ่งทีละอย่างเนาะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆระบายหน้าสาบเนาะ สำหรับคลิปนี้นกก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยด้วยจ้าสบายดีสวัสดีจ้า